สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคน วันนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี มาอั่นเก็บยอดหญ้าตั้กแตนจ้าพี่น้อง ยอดหญ้าตั้กแตนเกิดอยู่อั่นทุ่งหญ้าจ้าพี่น้อง หญ้าก็ขึ้นท่วมหัวเลยดิพี่น้อง <laughs> เออ ยอดนี่ มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเก็บยอดหญ้าตั้กแตนนำกันจ้า โอ้เด็ก บุกป่าหญ้าเขามาพี่น้อง จ้า หม่องนี้เคยมาเก็บแล้วจ้ะจ้า เก็บแล้วเขาก็แตก ยอดขึ้นอีกนะคะพี่น้อง ยอดหญ้าตั้กแตนอ่อนๆจ้า จ้า เออนี่พี่น้องเอ้ยมีแต่ยอดใหญ่ๆยอดใหญ่ๆเลยจ้ะ ยอดหญ้าตั้กแตนทั้งนั้นเลยจ้ะ ผักอันนี้อร่อยอร่อยจ้ะพี่น้องนี่เขาจะกรอบอร่อยนะจ้ะ แบบ กรอบมันๆไหมจ้ะ คือเขากินไอ้ยอดกฐินไหมจ้ะ อืมน่ะค่ะพี่น้อง อืมพัดยอดนี่พี่น้อง ตั้งกล้องก็บ่ถนัดพี่น้องเป็นป่าหญ้า มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเอายอดหญ้าตั้กแตนไปกินซอยกันจ้า คาดว่ามาเที่ยวนี้ก็สิได้หลายอยู่ค่ะพี่น้อง อืมเพราะว่าเขาแตกยอดมาอีกไหมเพราะว่าอัน เยอรมันฝนตกดีดีพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ประมาณสิบแปดโมงเช้าแล้วจ้ะมื้อนี้ออกมาแต่เช้าเนาะจ้ะเพราะว่า สายๆมาย้านร้อนไหมคะพี่น้อง เพราะว่ามันจะเข้าฤดูร้อนแล้วเนาะจ้ะ ถ้าแดด แดดจ้านี่ก็ร้อนร้อนนี่ค่ะพี่น้องเอ้ย นี่นะพี่น้องเอ้ย เก็บก็ เก็บก็เก็บยากจ้ะเพราะว่า เขาขึ้นแซมหญ้า หญ้าขึ้นสูงแล้วเนาะจ้ะ อืมป้าอยู่มาเก็บอัน มาเก็บก่อนเขาเจ้าสิตัดหญ้าแหมพี่น้องนี่ หญ้าสูงๆจั่งซี้เนี่ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเขาเจ้าก็มาตัดหญ้าเดะจ้ะ อืมแล้วต้นถั่วนี่ก็อยู่อันนั้นเนาะจ้ะ ต้นหญ้าตั้กแตนนี่ก็อยู่กลาง ทุ่งหญ้าแหมจ้ะพี่น้องเสียดายเนาะ แต่ว่า เขาก็แตกยอดออกมาอีกคือเก่าล่ะจ้ะพู้นน่ะเบิ่งแหน่พี่น้องเป็นตาสะออนเนาะพู้นน่ะ อืมออนซอนเนาะจ้ะ ป๊าดหม้องนี้กอนี้มีแต่ยอดใหญ่ๆพี่น้องพู้นน่ะ อืม ป๊าดเบิ่งยอดนี่พี่น้อง ยอดใหญ่ ป๊าดพี่น้อง อ่อนๆงามๆเลยจ้ะ อืม มื้อนี้ได้หลายคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องเบิ่งเขาแตกยอด มาให้เก็บเรื่อยๆแหมค่ะพี่น้อง ออนซอนเด้เมืองนอกจั่งแม่นอุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะ จ้ะเมืองไทยเรามีบ่หืออันยอดหญ้าตั้กแตนแหม แต่ว่าป้ายุยังบ่ทันได้เคยเห็นจักเทื่อเดะเมืองไทยบ้านเรานะจ้ะ พี่น้องเอ้ย หม่องนี้ป้าอยู่บ่ได้เก็บโดนแล้วเดะจ้ะ เพราะว่ามาครั้งที่แล้วนี่ก็บ่ได้เข้ามา ก็คืออั่นหญ้าท่วมเขาหมดที่นี่เราต้อง บุป่าหญ้าเข้ามาแหมพี่น้อง ตั้ง กล้องอยู่ในป่าหญ้าก็บ่ค่อยดีปานใดพี่น้องมีแต่สิ ล้มกล้องก็ได้ เพราะว่า ถ้าตั้งกล้องเก็บก็ถนัดเดะเนาะจ้ะเนาะ เก็บได้มันแหมพี่น้อง อืม พู้นน่ะยอดนี่ เห็นบ่พี่น้อง เขาสิออกดอกแล้วจ้ะ อืมพี่น้องเอ๋ย เก็บรัวๆเลยบัดนี้ มีแต่ยอดใหญ่ๆพี่น้องมึงเนี่ย ยอดใหญ่ๆสาสองยอดนี่พี่น้อง โอ้ยเทิงเหลื่อมตาพี่น้อง แดด พี่น้องเอ๋ยพู้นน่ะมีแต่ยอดใหญ่ๆเก็บมันอีหลีเดะค่ะพี่น้องคัน ผักงามๆจั่งซี้เนาะจ้ะ แต่ว่าไอ้สิเห็นชัดบ่ล่ะพี่น้องเทิงเหลื่อมตาเทิงอยู่ในป่าหญ้าเนาะจ้ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้องเห็นผักบ่จ้ะ คือเห็นแต่หญ้า <laughs> อืม เทิงแดดส่องเนาะพี่น้องขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้ะเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะมีแต่ยอด ใหญ่ๆงามๆพี่น้องเอ้ย อืมหม้องนี้ก็ เบิ่งพี่น้อง มาเก็บนี่ล่ะรอบที่สามเห็นบ่จ้ะพี่น้อง เนี่ยเก็บแล้วเขาก็แตกยอดออกมาให้เราเก็บอีก แตกยอดออกมาหลายเดะพี่น้อง เบิ่ง มันก็โอ้ยสุดยอดเลยล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เปิดยอดนี่พี่น้องเบิ่ง ยอดหญ้าตั้กแตนโอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเก็บหญ้ายอดหญ้าตั้กแตนซอยกันมาเอายอดหญ้าตั้กแตนไปกินจ้ะพี่น้อง เก็บดูเถอะให้ได้แหงแตกยอดดีพี่น้องเอ้ยบรรยากาศมื้อนี้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะท้องฟ้าโล่งอยู่จ้ะมื้อนี้ แต่ว่าสายๆมาบ่ายๆมาบ่แน่อาจสิครึ้มฝนตกจ้ะบรรยากาศแต่ละมื้อนี่สาม ฤดูพุ่นเลยจ้ะพี่น้องเยอรมันจ้า ถ้าแม่นอากาศปลอดโปร่งจั่งซี้ไปซุมื้อก็โอ้ยดีแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยเออพี่น้องเอ้ย มีแต่ยอดอ่อนๆมึงเนี่ย อืมว่ามันได้หลายคักไหมคะพี่น้อง นะพี่น้องซ่อนบ่ค่ะพี่น้องเมืองนอกจะแม่นอุดมสมบูรณ์คักเนาะจ้ายอดหญ้าตั้กแตนมึงเนี่ยอ่อนๆงามๆอ้วนรั่วอยู่ มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเอายอดหญ้าตั้กแตนไปกินซอยกัน ผักอันนี้จะอร่อยมากๆเลยจ้ะกินกับส้มตำกินกับเอ่อแก้วกับป่นตำซั่วสุดยอดความอร่อยค่ะพี่น้องเขาจะกรอบมันเหมือนยอดกฐินเด้อจ้ะนี่ ค่ะ มี เอฟ ซี ถามมาว่าต้นหญ้าตั้กแตนนี่เขาจะขึ้นอยู่หม่องใดสถานที่แบบใด ต้นหญ้าตั้กแตนนี่เขาจะขึ้นตามข้างทาง ข้างรั้วหรือตามทุ่งเด้อจ้ะมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเอาไปกินไปซอยกันจ้ะป้ายุก็สิแบ่งไว้ส่วนหนึ่งเนาะจ้ะไว้ถ้ากินอีกส่วนหนึ่งป้ายุก็สิส่งไปให้เพื่อนคนไทยเนาะจ้ะ ส่งเอ่อผักรอบนี้บ่รู้ว่าสิฮอดบ่ค่ะพี่น้องเพราะว่าป้ายุส่งผักรอบที่แล้วดอกผักเนาะจ้ะส่งไปให้เอ่อเพื่อนคนไทยน่ะเพิ่นบ่ได้รับเนาะจ้ะแต่ว่าส่งครั้งแรกนั่นฮอดอยู่จ้ะเดี๋ยวเที่ยวนี้ก็สิทดลองเบิ่งส่งเบิ่งอีกเนาะจ้ะ เอฟ ซี อยู่เยอรมันถ้าอยากกินค่ะ ทักมาได้เด้อจ้ะเด้อเอ่อ ถ้ามีเฟซมีหยังนะจ้ะเพื่อเที่ยวหน้าไปเก็บได้หลายแต่เพิ่นบ่ตัดก่อนเนาะจ้ะ <laughs> สิได้อันแบ่งปันกันกินนะจ้ะพี่น้องอืมค่ะสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายเด้อจ้ะเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้ายุกับลุงจอนเด้อจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้า